สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox Forsaken กันนะผมเย้ ว้าวโอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็กลับมากันอีกครั้งครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวเจ้า Jason นะผมทุกคนว้าวโอเค โอ้ไม่ได้เป็น <laughs> ทูไม่ได้เป็น <laughs> ทูจะมารีวิวเขาเดี๋ยวก่อนงั้นเราต้องเอาชีวิตรอดก่อนใช่ไหม ฟึบฟึบ ปั่นไฟก่อนไหม Jason อยู่ไหน เงียบก็ไว้ น้ำปั่นเครื่องนี้ก่อน อ้าวแล้วตู้ทำไมชอบไปกดกินวะ มาดิ ไม่มีเว้ยไม่มีเว้ย Jason ไม่อยู่แถวนี้ตู้ชอบกดผิดตลอดล่ะ ไประหว่างรอ ฟึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โอเคเฮ้ยเอา มันก็ไม่ได้ดิปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ ช่วยกันเพื่อนแป๊บเดียวเสร็จแต่อะไรจังหวะล่างนี่มันยากจริงๆเว้ยไป โอเคเพื่อนฉันมาแล้วล่ะ ฉันมาแล้วจ้า Jason มันอยู่ไหนวะ หลบสิ ไอ้กระโดดข้างบนนั่นคือใช่ไหม Jason มันไปไหนอะ เอาเครื่องนี้ก็เสร็จแล้วเสร็จไปสี่เครื่องแล้วหัวมันไวจัง Jason Jason จะจับใครไม่ได้เลย โอ้ชิบแล้วแล้ว Jason ไปไหนประเด็นอะ ประเด็นประเด็นคือ Jason มันไปไหนวะ ฟึบ นี่ตามล่าหาผีหรือเปล่า <laughs> นี่เราเล่นแบบตามล่าหาผีหรือเปล่าเนี่ย Jason สี่เครื่อง ไหนล่ะ Jason อยู่ทางนี้ปะวะ เหลือเครื่องเดียว เอาละ ตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งนาที ขึ้นไปดูข้างบน ข้างบนก็เสร็จแล้ว อ้าวอยู่กันครบหมดเลยอ้าว Jason ไอ้ Jason ทำไมไม่ตีคนเรา Jason เอ็งเป็นไร ไอ้ดูเพื่อนแกล้งเหรอ Jason มันไม่ตีคนน่ะ Jason Jason เอ็งเป็นอะไร <laughs> โอ้ยโอ้ยลงมาฟันว่ะมีการฟันฉับว่ะเมื่อกี้อะ Jason แกไปไหนแกจะวิ่งหนีฉันไปไหน Jason ฉันมาแล้ว ฟันดิ ไอ้ Jason <laughs> Jason มันวิ่งหนีคนนะ <laughs> Jason มันวิ่งหนีคนอะ เอาวะมาลองหมุนใส่มันกันเลยพวกเรา ลองหมุนใส่มันกันเลยเอาดิลุมเจสันลุมมันรุมมัน <laughs> อะไรเนี่ยเรามาเจอจิตวิญญาณเจสันเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเจสันอุ้ยเอาโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหเรียบร้อย รอดชีวิตกันหมดเลยครับผมโอ้โห ผีไม่ตีคนแล้วรอบเนี้ยเอาละครับผมงั้นเดี๋ยวมารีวิว skill แบบรีบๆแล้วกันนะผมซึ่งต้องบอกเลยว่า skill เนี่ยมันก็พื้นพื้นฐานนะมันเป็นตัวแจกตัวแรกนะผมเจสันเนี่ยค่าพลังก็ประมาณนี้เลยนะผมมาเอานะฮะเลือดเดี๋ยวจะอยู่ที่พันสองร้อยห้าสิบนะผม speed regular speed เดินเนี่ยแปดนะผมวิ่งยี่สิบแปด max stamina หนึ่งร้อยสิบนะผมเพิ่มสิบเอ้ยลดสิบเพิ่มยี่สิบนะผมแล้วก็ passive เนี่ยจะเป็นถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆวงรัศมี killer เนี่ยจะน้อยกว่า killer ตัวอื่นเลยนะผมรัศมีความกลัวเนาะแล้วก็ท่าแรกนะผมเป็นฟันฉับเฉยๆท่าที่สองเป็นฟันเหวี่ยงท่าที่สามเป็นฟันพร้อมเลื่อยและท่าที่สี่เป็นความโกรธนี่เป็นไงตัวพื้นฐานจะจัด <laughs> เอาแล้วทูเจอคูดคิด โอเคทูเจอคูดคิดว่ารอบนี้อ่ะโอเค
A few moments later.
ทุกคนนะย้ายห้องเล่นด่วนครับผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับผม ทั้งผีทั้งคนแปลกไปหมดเลยห้องนี้ ชนะอีกแล้ว What นี่มันห้องปั๊มตังของจริงว่ะทุกคน โอ้โห ใช่ปะ เนี่ยมีเพื่อนเพื่อนคนนี้เงินแปดหมื่นอะ เงินแปดหมื่น <laughs> เงินแปดหมื่นอันนี้อาตูเงินพันหนึ่ง แต่มันมีคนเงินแปดหมื่นจริงๆนะเว้ยโอเคทุกคนตอนนี้พี่มาเข้าเซิร์ฟใหม่แล้วนะฮะซึ่งเซิร์ฟเมื่อกี้มันแปลกๆแปลกๆว่ะบอกไม่ถูก <laughs> นี่ครับผมก็อย่างที่บอกครับผม skill เจสันนะฮะนี่ตามนี้เลยครับผมความยากเนี่ยมันสองดาวเท่านั้นครับผมเลือดเนี่ยอยู่ที่พันสองร้อยห้าสิบนะครับผม regular speed แปดนะครับผมเดินเนี่ยวิ่งยี่สิบแปดนะครับผม max stamina หนึ่งร้อยสิบแล้วก็ stamina นะครับผมลดเนี่ยสิบ สิบต่อวิเลยนะแล้วก็เพิ่มนะผมยี่สิบต่อวิโอเค passive ของเขานะผมก็จะเป็นในเรื่องของรัศมีความกลัวนะผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเนาะแต่ว่ารัศมีเนี่ยจะแคบกว่าคนอื่นเขาจะเล็กกว่าคนอื่นเขานั่นเองครับผมประมาณว่าแบบมาก็ไม่ค่อยรู้ตัวอะไรแบบนี้เนาะน่าจะมีมาแบบเงียบๆอ่ะแล้วก็นี่ครับผมการฟันฉึบนะผมก็จะมีเรื่องของ damage ความโกรธเพิ่มขึ้นมาด้วยนะผม cooldown หนึ่งจุดเก้า วิเนาะเราอันนี้พี่ขอแบบไม่ละเอียดแล้วกันนะมันดูแล้วมันก็ไม่ได้อะไรมากครับผมมันก็ฟันฉับแหละว่าง่ายๆและติดสถานะเลือดออกครับผมห้าวิด้วยกันนะขั้นที่หนึ่งเนาะแล้วก็ท่าที่สองครับผมจะเป็นการฟันฟันแบบควงอ่ะแวบแวบนะผมต้องลองไปใช้กันดูครับผมแล้วก็ติดสถานะ Hell Rate นะผมสิบสี่วิด้วยกันนะฮะเจสันฟันแล้วเนี่ยก็จะติดสถานะ slow ตัวเองด้วยนะเพื่ออะไรวะท่าที่สามนะผมก็จะ cooldown สี่สิบวิเลยนะผม damage เนี่ยจะอยู่ถึง ห้า สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมถ้าโกรธนี่ครับผมถ้าอันนี้เนี่ยจะฟันด้วยนะผมแล้วก็สลับกับการใช้เลื่อยด้วยนะผม chainsaw ก็มันจะฟันฉับๆด้วยอันนี้พี่บอกเลยนะพี่เคยใช้แล้วพี่งงงงจริงๆนะมันต้องกดฟันต่อฟันต่อหรือยังไงก็ไม่รู้อะแต่พอฟันไปแล้วมันฉับเดียวเองเว้ยแล้วก็ท่าสุดท้ายผมจะเป็นท่าความโกรธนะผมซึ่งเจสันเนี่ย speed เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบเก้าจุดห้า เลยนะผมถึง สิบสี่ วิเนาะแล้วก็มีออร่าความโกรธนะผมถ้าเกิดใช้ท่าเนี้ยควบคู่กับท่าอื่นนะผมที่ด้านหลังเห็นไหมคำว่าความโกรธทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นพลังด้วยนะผม damage จะเยอะขึ้นจาก ยี่สิบ สามสิบห้า เห็นไหมจาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบนะผมแล้วก็จะลดเวลา cooldown ท่าลงเร็วด้วยนะผมทุกคนว้าวนี่ก็คือเจสันนั่นเองครับผมและถึงเวลาแล้วล่ะมา มาปุ๊บเจอคุณคิดปั๊บ เพื่อนโยนเหรียญแล้ววะ เนี่ยอย่างน้อยเวลาเราปั่นเครื่องนะเว้ยมันต้องมีเวลานะในการปั่นถูกไหมมันไม่ใช่มาปุ๊บปั่นปั๊บอะไรอย่างนั้นอะ พี่งงเลยห้องเมื่อกี้คือเข้ามาปุ๊บมันปั่นพั่มพั่มพั่มเสร็จหมดเลยห้าเครื่อง เดี๋ยวตูก็เออนั่งกันอย่างเงี้ยนั่งมันต้องมีอย่างเงี้ย มัน เฮ้ยอะไรวะ มาแล้วตูยังปั่นไม่เสร็จเลย <laughs> ได้หนึ่งเครื่องเว้ยเอาวะเพื่อนมาวะ ปึ๊บ เอาพิษ ติดพิษอีกตู เอาไว้เพื่อนมาเราหน้าที่มันปั่นอะ เอา โอ้ยมันก็ไม่ลากตามตูบอกแล้ว จังหวะที่เพื่อนนะผมเขากำลังตีกันฮะเราก็หน้าที่คือปั่นเครื่องให้มันเสร็จ แค่นั้นเอง มันแค่นั้นเองจริงหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหมันทำไมมันไม่ตามที่เรากดวะ อ้าวเสร็จแล้วเพื่อนดูตามคนนี้ก่อนไอหัวไก่ ดูตามหัวไก่โอ้โหแล้วตายสาม ช่วยหัวไก่ปั่นเครื่องก่อน มาวะ หัวไก่มาวะ โอ้ยคุณคิดมันมา โอ้ยตูต้องไปแล้วโอ้ยโอ้โหติดเลยตู เพื่ออะไรเนี่ยตูจะมากินโคล่าเพื่ออะไรเนี่ยว่างจัดมั้ง ว่างจัดมั้งกูคิดตัวนี้ตึงซะด้วยอยากจะตึงตึงแล้วไหมปามี่ แล้วเลือดจะหมดแล้ววะยังไม่ได้ทำอะไรเลยเลือดตูจะหมดแล้วอะ โอ้โหเหลือตูแล้วดิ มันเห็นแล้วมันเห็นตูแน่อยู่ตรงนู้นอะ เออ <laughs> ขำอะไรขำอะไร ขำอะไรตู ขำอะไรตูโอ้ย ขำอะไรตูขำอะไรตูก่อนฟึบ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 ติดพิษอีกแล้วอืม ติดพิษอีกแล้วตูจุกว่ะจุกมาวะปะมี่ว่ะ ยังไงก็ตาย จุกยังไงก็ตายมันมีพิษอะติดพิษด้วย ไปเว้ยทางนี้เว้ย ตูจุกทางนี้ <laughs> ตูเห็นผีไปทางนู้นตูจุกทางนี้ ตูจุกแล้วตูจุกแล้วโอ้ผีมันเห็นเราด้วยเหรอวะ ผีมันเห็นเราด้วยเหรอทุกคน ตาย ตูไม่ได้เก็บบ็อกซี่โคล่ามาด้วยเมื่อกี้ ไปเว้ยไปเว้ยต้องรอด ต้องรอดเว้ย มันต้องอย่างนี้ตึงๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวมันก็มาละเดี๋ยวมันก็เล่นแล้วละ อีกตั้งหนึ่งนาทีกว่าทุกคน เลนูปตัวนี้มันจะไปรอดยังไงเลือดเหลือแค่เนี้ยสี่สิบหกสี่สิบห้าโอ้ยาวแบบนี้ยาว โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเว้ยสามสิบเอ็ดสามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดโอ้โหจังหวะนี้จุกจุก ไม่นานแล้วล่ะ มาอะไรมาวะ มาอะไรมาวะสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกโอ้ยยายอยู่นี่นี่วะ โอ้โหตัวเป็นหินทำไมเนี่ยตัวเป็นหินทำไมก่อนโอ้ยเดี๋ยว <laughs> ตัวเป็นหินโอ้ยตัวเป็นหินเดี๋ยวโอ้ อุตส่าห์หนีมาตั้งนาน <laughs> ใครโอ้ยอุตส่าห์ลุ้นว่าเป็น JSON เป็นเรา งั้นรอบนี้เราต้องจัดการ JSON มาวะ JSON มันเห็นเราละ JSON มันเห็นเราแล้วเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราไปปั่นตรงอื่น ฟึบฟึบ <laughs> JSON มันเห็นเราแล้ว เราไปปั่นเครื่องก่อน ไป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  go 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 เครื่องอยู่ข้างบนเหรอ นี่เราวิ่งจน stamina หมดเลยเหรอเนี่ย ใช่เรื่องไหมเนี่ย ไม่มีเหรอ ดู
Building a sentry.
ดูมุมสูงไว้ เอาเป็นไงเราอ้อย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 เพื่อนทำอะไร
That there wasn't getting any lighter.
ปะโถเพื่อนมี หุ่นยนต์วู้ ตูล่อเองตูล่อเอง นี่นี่นี่ตูล่อเอง JSON ตูอยู่ทางนี้ตูอยู่ทางนี้เออนั่นละขึ้นมาขึ้นมาโดน <laughs> โดนดิโดนดิ JSON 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 ตูอยู่ทางนี้ JSON ตูอยู่ทางนี้เลยเพื่อน JSON เว้ยอุ้ยอุ้ยโดนโหโดนยิงโดนยิงโอ้ยเพื่อนที่ใส่หมวกมียิงได้ด้วยยิงได้ด้วยเอาละ JSON ขึ้นมาดิขึ้นมาดิโดนนะเว้ยโดนนะเว้ยตูจะบอกให้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพื่อนรอไปทางดูแล้ว อ่ะช่วยกันช่วยกัน ฟึบฟึบฟึบ เปิดโหมดรีบเลยอ่ะแล้วดูจะอ้อมยังไงอ่ะ โอ้โหมันต้องอ้อมไปนู่นอ่ะพี่ว่า เอ้าไอ้เจสัน <laughs> ตูลุกเลย โอ้ยเจสัน <laughs> ขึ้นมานี่เพื่อนขึ้นมานี่ขึ้นมานี่เร็ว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 นี่ตรงนี้มีตรงนี้มีอาวุธด้วย โอ้ย ดีดีดีเจสันตรงนี้มีอาวุธด้วยตรงนี้ตรงนี้เจสัน เออนั่นแหละโดนฟันฮะเจสันนี่ทางนี้ทางนี้เจสันทางนี้ มาดิมาเว้ยเนี่ย มันสนใจตูบ้างไหมเนี่ย สนใจตูบ้างไหมตูก็แค่ไอ้นูบคนหนึ่งใช่ไหมที่รอบที่แล้วรีวิวไปแล้ว แล้วมันไปไหนแล้ว เจสันมันไม่สนใจพี่เลยอะ เจสันจ้ามาแล้วจ้าสนใจนูบหน่อยสนใจนูบคนนี้หน่อยเจสัน โอเคโอเคโดนโดนโดนใส่หน้าดิโดนใส่หน้าอ่ะโดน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  เอ้ยเอามันโอ้ยมันเล็งเพื่อนมันเล็งเพื่อน มาเร็ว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 เพื่อนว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 น <laughs> เจสันและกิวมันใกล้มากเอาจริงๆนะโอ้ยโดนยิงแล้วโอ้ยโอ้โหยิงไม่เข้าอือหือจีเลยจีเลยเอ้ยยำยำยำเร็วเร็วเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเก็บพิซซ่านี่เลยฟ้าไว้ฟ้าไว้ เพื่อนเร็ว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 เก็บพิซซ่าโอเคเอาพิซซ่าล่ะพิซซ่าเร็ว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  ยำยำยำ เล่นเป็นคนส่งพิซซ่าดีมั้ง <laughs> นี่ไงโดนโดนโดนเลยโดนเลยโดนเลยเจสันโดนเจสันโดนแล้วเจสันโดนแล้ว โอ้ยมันเล่นเพื่อนเรามันเล่นเพื่อนเรา ก็มาดิเจสันก็มาดิครับ เอ้ยโอ้โหโดนกับเขาบ้างเหมือนกันเอาล่ะนูบ เอาล่ะเจสันอยากจะไล่นูบหรือเปล่าล่ะ จะบอกให้นูบเนี่ยมันตัวตึงนะตัวตึงนะจุ๊บนี่นูบนูบนี่มันตัวตึงนะนูบนี่มันจุกวนนะจะบอกให้ไม่ทันล็อกเจสัน จะบอกให้ไม่ทันล็อก โอ้ยเครื่องนี้ดีว่ะเพิ่มเลือดด้วย <laughs> เพิ่มเป็นวิเลยว่ะโอ้โหถ้ามีใครใช้ไอ้หือ นักก่อสร้างนะบอกเลยว่า โคตรดีบอกเลยว่าโคตรดี เพื่อนทอยเหรียญเล่นเลยอะตุ้งเต่งตุ้งเต่งตุ้งเต่งเพื่อนเร็วๆมันก็บนเร็ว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  เพื่อนมันเร็วมันเร็วต้องเต่งต้องเต่งเร็ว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 ต้องเต่งต้องเต่ง เอามันโอ้โหมันไล่เพื่อนคนนั้นมันไล่เพื่อนหัวไก่อะ แล้วตายไปคนเลยนี่ว่า เอาเรียบร้อยครับผมทุกคนผู้รอดชีวิตเป็นฝ่ายชนะครับผมเย้ โอ้โหตูเจอเจสันทั้งวันเลยมันเนี่ยแต่ไม่ใช่ตู แต่ไม่ใช่ตู โอ้โหตูก็ไม่ได้เป็นนะดีอ่ะตูไม่ได้เป็นตูก็จบคลิปไม่ได้เลยเพราะตูมารีวิวเจสัน แต่ขอโทษนะทุกคนถ้าพี่เล่นกากเกินไปนะผมเจสันเนี่ย <laughs> พี่เล่นเป็น killer ไม่เก่งเลยอ่ะเอาจริงๆนะ มันอยู่ไหนอะ เอาวะ แต่เครื่องเมื่อกี้มันยังไม่เสร็จเลยนะเพื่อน ทำไมเราถึงรีบหนีกันจังเลยอะ เรารีบเอาเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่เสร็จนี่ ยังว่าอยู่ทำไมเรารีบหนีเร็วจังอะ อย่างนี้ ฟึบ เรียบร้อยอย่างนี้สิเขาเรียกเสร็จ โดนไปหนึ่งแล้วนะ เอาไง เอาไงดีเพื่อน เจสันมาไล่อยู่อะเจสันไล่อยู่อะ เราหลบอย่างนี้ก็ได้เหรอ ชิปละ เจสัน เราต้องไปหลอกล่อเจสันหรือเปล่าโอ้โห เดี๋ยวเพื่อนเหลือเลือดนิดเดียว เราต้องช่วยเพื่อนปะ เรามีหน้าที่ปั่นปะวะ มา เจสัน ฉันเอง เร็วเจสัน มาดิเว้ย อ้าวมันไม่สนใจเหรอมันไม่สนใจดูเลยอะ โอ้โหแล้วเพื่อนตูจะหลบได้ไหมเนี่ย โอ้ยมันไม่สนใจดูเลยอะดิ ชิบละเจสันเจสันนูบอยู่ทางนี้ไอ้นูบอยู่ทางนี้ เจสัน โอ้โหโอ้โห เจสันมันไล่แบบดุเดือดมากเราก็ไม่กล้าเข้า ทำไมวะทำไมเราถึงไม่กล้าโอ้โหเรียบร้อย เพื่อนตุยไปเลยนี่เหลือตูแล้วดิทีเนี้ย เออนั่นละนั่นละไปไงล่ะเจอล่องหนไปดิ เจอล่องหนไปดิงงงงงงตูก็งงเหมือนกันแหละ ปึ๊บเออนั่นละเออนั่นละมาดิมาดิ มันตุ๊ดดิ อุ้ยโอ้โหโอ้โหโดนท่าโอ้ยกิ้งเลยตูกิ้งเลยเจอแบบนี้ตูกิ้งเลยเพื่อน มาวะ มาวะ อุ้ยโอ้โหโอ้จุกจุกอ๋อโอ้โหโดนท่าไม่ตายมันแล้วโดนท่าไม่ตายมันแล้ว โอ้ยโอ้โห โอ้โหนูบนูบไม่ไหวแล้วจ้ามีใครมาเปลี่ยนตัวนูบหน่อยจ้า มันอยู่ไหนวะ เพื่อน โอ้มีเพื่อนเต็มเลยเพื่อนมาช่วยตูแล้วเพื่อนมาช่วยตูแล้ว โอ้เพื่อนอยู่นี่กันเต็มเลย <laughs> ดีนะตูมีเพื่อน เดเดวะเดวะเว เดเดวะเดวะเว ดูรอดไอ้ดูรอดอีกแล้วครับผมโอ้โหเมื่อไหร่ตูจะได้เป็นเนี่ยเมื่อไหร่ประเด็นคือเมื่อไหร่ตูจะได้เป็นเจสันเนี่ย ได้ยังเออตูว่าแล้วตูลืมเปิด <laughs> ตูการลืมเปิดการเป็นฆาตกรโอเคทุกคนโอ้โหแมปนี้ด้วยโคตรกว้าง ทุกคนนะถ้าเกิดว่าพี่เล่นไม่เก่งขออภัยด้วยนะฮะพี่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น เอ้ยโอ้โหโอ้โห ฟึบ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  เอ้ยตัวใหม่เหรอวะนั่นอะมีเกาะด้วย เออ อุ้ยโอ้โห มันสู้เราได้ด้วยเหรอวะถามจริง นี่มันทหารเผ่าพันธุ์ไหนเนี่ย เออฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบโอเคโอเค โอ้โหตูจะไล่นูบก่อนเลยเหรอ นูบคนนี้อาจจะเป็นคนที่ช่วยเราเมื่อกี้ก็ได้นะ เออเออ ฟึบ ทีละคนทีละคนแล้วกันทีละคนแล้วกัน เออทีละคนแล้วกันเพื่อน ทีละคนแล้วกันเพื่อนขอโทษทีขอโทษทีวะเฮ้อ คนไหนเหลือคนไหนอุ้ยเอาใครต่อยตูข้างหลัง ใครต่อยตู ฟึบ เอ้ยไอ้นี่มันใครวะ <laughs> ฟึบ เอ้ยโอ้โห นูบจุกเฮ้ยนูบจุกคนนี้หรือเปล่าวะที่ชนะเมื่อกี้โอ้โหนูบจุกว่ะคนนี้คือนูบคือนูบจุกว่ะคือนูบจุกว่ะขอโทษดีขอโทษดีที่ผมเป็นผีกากไปหน่อยขอโทษทีโอเค เฮ้ยโอ้โหมันกินแข็ง มันกินแข็งว่ะมันกินแข็งว่ะเพื่อนว่ะเพื่อนว่ะ เออเรียบร้อยโอ้โหยังไม่เรียบร้อยอีก ยังเรียบร้อยอีกสุดยอด เออตึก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 เรียบเรียบร้อยไปดีเพื่อน โอ้เพื่อนไปละเพื่อน speed ไปละ ฟึบ พิซซ่าฮาร์ดพิซซ่าฮาร์ดพี่ตีมั่วเลยตอนเนี้ย <laughs> พี่เน้นตีมั่วละจริงๆจับคนไม่ถูกหรอก อย่ามาไล่ผมเลยเอ้ยอย่าอย่ามาแย่งอย่ามาแกล้งผมเลยเอาจริงๆนะ ฟึบเออ ฟึบไปดีละคนไปดีละคน ล่าดีละคนล่าดีละคนโอเค มาแล้วข้ามาแล้วเจสันผู้ประดุงความยุติธรรม หรือเปล่า ฟึบ เฮ้ยไอคนนี้มันมันเอ้ยมันมันไข่วะมันไข่วะ มันไข่วะ เออเออมันไข่มันไข่มันห้าวจังเลยวะไอคนเนี้ยเฮ้ยเห็นมันใส่เกาะใส่เกาะตูตลอดเลยใส่เกาะตูตลอดเลยใส่เออเออใส่เกาะตูตลอดเลยมันเป็นใครเฮ้ยห้าวจังเลย ฮ่าไอคนนั้นทำไมมันแวบได้วะ มันมีคนหนึ่งแวบได้ด้วยเว้ย ฟึบ เอาละ JASON มาแล้ว JASON มาแล้วเพื่อน ฟึบ โอ้โหเพื่อนอ้อมบ้านเลย <laughs> จังหวะนี้เพื่อนอ้อมบ้านเลยอะ ดูเหนื่อยเลยเนี่ยเพื่อน มันมีคนอยู่ข้างบนไหม ดูตอนนี้เขาปั่นเครื่องเรื่อยๆแล้วอะ ไปละ ฟึบ JASON มาแล้วจ้า อยู่ไหนกันหมดวะ JASON ตาไม่ดีคนเนี้ย เจเฮ้ย JASON หาคนไม่เจอ <laughs> JASON หาคนไม่เจอแล้วตู ตาไม่ดีแล้วตู อยู่ไหนกันหมดโอ้ยนั่นไงเจอพิซซ่าแล้ว เจอพิซซ่าแล้วเพื่อน ฮ่าตายตายแน่เจอพิซซ่า เออ โอ้ย stamina หมด ตลอดเลยกูตูให้คนเดินไป warp ได้เว้ย เอ้ยโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย skill ไม่โดน skill ไม่โดนโอ้โห เออเออเออพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าอย่าจุกผม พิซซ่าอย่าจุกผม อย่าจุกผมโอ้ย stamina มันหมดเร็วจังวะ เออเออ stamina มันหมดเร็วจังเว้ย ตูเห็นอยู่คนหนึ่งแวบแวบ เขาแวบได้ด้วยนะประเด็นอะ อยู่ไหนวะ <laughs> โอเคแหละขอโทษทีที่ JASON คนนี้มันกากเกินไปหน่อย ตูก็ขอโทษทีได้ไหมอะ มันก็แวบแวบตูเห็นมันอยู่แวบแวบแล้วมันก็หายไปไหนไม่รู้วะ อ่ะเจอแล้ว ตูเจอแล้วคนนี้ไงแวบแวบ เนี่ยทำไมเขาเดินแบบนี้ได้ด้วยทุกคน เออ ทำไมเขาเดินแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ ไปไหนแล้ววะ มันเป็น skill ของไอ้คนนี้เหรอหรือว่ายังไง มันหายไปไหนหมดวะ อุ้ยตรงไงตัวเห็นแล้วตัวเห็นแล้วตัวเห็นมันแวบได้ตัวเห็นมันแวบได้ โอ้ยเดินยังติดเลย JASON ไอ้คนนี้มันแวบได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ดูว่าไม่ใช่ skill ของมันแล้วล่ะดูว่ามันมันโปรแล้วล่ะอ่ะจริงๆทำไมตูชอบเจอโปรวะอ่ะจริงๆนะ ตูจะตบโปรละวันเนี้ยโอ้โหแล้วมัน <laughs> ตูวิ่งไล่ไม่ทัน ไอ้โปร โอ้โหตูละเหนื่อยใจเลย <laughs> สังหารสี่ครับผมทุกคนโอ้โหขอโทษจริงๆนะขอโทษสำหรับ killer ที่กากคนนี้ด้วยนะผมแต่ตูมั่นใจเลยไอ้คนท้ายนะไม่ใช่ skill ของมันหรอกมันโปรชัดๆยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม